สวัสดีครับ วันนี้ Talk and Toy นะครับทำ อี พี พิเศษเพื่อรับ การฉายภาพยนตร์ของ Fast and Furious เก้า นะครับ ซึ่งจะฉายในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราทำเป็น อี พี พิเศษนะครับ เพื่อโชว์ ของสะสมที่เป็น รถของภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious นะครับ โดยปกติทั่วไปอย่างที่เคยได้โชว์แล้วก็คือจะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ซึ่งใน อี พี ก่อนๆก็จะมีโชว์ในส่วนของ Fast and Furious ที่เป็นรถที่อยู่ในแพ็คอย่างเช่นรถตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดล่าสุดนะครับ แต่ว่าวันนี้คือสิ่งที่อยากจะเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูก็คือในส่วนของเอ่อเป็นของ ชุดที่อยู่นอกแพ็คนะครับ ทั้งหมดในกล่องตัวนี้นะครับ จะเป็นชุด รถ Fast รถในภาพยนตร์ Fast and Furious ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้ทั้งหมดจะมีสักกี่คันจะเรียงได้ทั้งหมดเต็มในพื้นที่นี้หรือเปล่านะครับ
I'm a lane switcher, big.
ครับนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็นรถอยู่นอกแพ็คที่สะสมนะครับ ซึ่งบางส่วนก็จะมีซ้ำมีอยู่ในแพ็คด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็น คอลเลกชันหรือว่าเป็น อี พี พิเศษนะครับ ต้อนรับการ เปิดตัวของภาพยนตร์ Fast and Furious เก้า นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ สวัสดีครับ